อยู่กันในช่วงสุดท้ายกับรายการ Horolive By Dear ค่ะ อย่างที่บอกไว้นะคะว่าช่วงนี้เราจะมีวัตถุมงคลมาฝากคุณผู้ชมกัน สิ่งนั้นก็คือ G12 นักษัตรค่ะ ที่อย่างที่ข้าวใส่อยู่นะคะ G12 นักษัตรตัวนี้นะคะ เราจะมี 2 แบบด้วยกันค่ะ ก็คือเป็น G12 นักษัตรล้อมทับทิม จะเป็นสีแดงนะคะ สีแดงออกม่วงๆ แล้วก็จะเป็น G12 นักษัตรล้อมเพชรค่ะ G12 นักษัตรล้อมทับทิมจะอยู่ที่ราคา 899 บาท จากราคา 1,500 บาทค่ะ ส่วน G12 นักษัตรล้อมเพชรนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 999 บาท จากราคา 1,600 บาทค่ะ ตัวที่โชว์อยู่ตัวนี้จะเป็น G12 นักษัตรล้อมทับทิมนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถโทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์ 0933126173 ค่ะ 0933126173 ค่ะ ถามอาจารย์กันดีกว่าค่ะอาจารย์สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรัก ระหว่าง G12 นักษัตรทับทิมกับเพชรควรจะใส่อันไหนดีกว่ากันคะ
อาจารย์เน้นอย่างนี้มากกว่า ถ้าเรามีปัญหาเรื่องความรัก เราควรจะบูชานักษัตรไหนให้ความรักของเราดีอย่างนี้มากกว่า
อย่างนี้ดีกว่าใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้หมายความว่าอย่างเราเกิดปีชวดแล้วเราใส่ปีชวด
อืม
อันนี้ปีชวดเป็นการเสริมตัวเองให้ดูแบบว่าอาจจะมั่นคงมากขึ้นแต่จริงๆถ้าเกิดคนเกิดปีชวดอยากได้เรื่องงานอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องบูชานักษัตรปีฉลู
ค่ะ อืม
คนเกิดปีชวดอยากให้เรื่องของความรักดีอย่างเงี้ยก็ต้องไปบูชาในเรื่องของเป็นปีมะโรงหรือปีเถาะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถ
อืม
search ได้ในอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ ที่เราจะรู้ว่า
ค่ะ
นักษัตรที่เสริมในเรื่องของความรักของเราเป็นนักษัตรไหน แล้วเราอาจจะซื้อนักษัตรนั้นมา
อืม
ส่วนในเรื่องของทับทิมหรือเพชรเนี่ยค่ะ จริง ๆ มันดีในเรื่องของความรักทั้งสองอย่างเพียงแต่ทับทิมอ่ะจะให้ผลดีในเรื่องของความรักที่
อืม
เขาเรียกว่ามีความหนักแน่นเชื่อมั่นในความรักแล้วก็เป็นความรักที่มีเสน่ห์เขาเรียกว่าความรักทรงเสน่ห์อะค่ะดึงดูดคนที่เราต้องการให้เชื่อในความเป็นเรา
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นเพชรเนี่ยค่ะ มันจะเน้นในเรื่องของความเข้มแข็ง ความหนักแน่น ความซื่อสัตย์ความยั่งยืนในเรื่องของความรัก
ค่ะ
ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการสิ่งไหน
ค่ะอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะโทรเข้ามาสั่งซื้อ G12 นักษัตรนะคะซึ่งจะมี G12 นักษัตรล้อมทับทิมและ 12 นักษัตรล้อมเพชรนะคะโทรมานะคะที่เบอร์ 0933126173 ค่ะ 0933126173 G12 นักษัตรล้อมทับทิมราคา899 บาทจากราคา 1,500 บาทค่ะแล้วก็ G12 นักษัตรล้อมเพชรราคา 999 บาทจากราคา 1,600 บาทนอกจากนั้นนะคะทางช่อง New Vision Plus ของเราจะมีการส่งให้คุณผู้ชมถึงบ้านด้วยค่ะและวันนี้ค่ะเวลาของรายการ Horolive by Dear ก็หมดเวลาลงแล้วท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะดูดวงกับอาจารย์เดียเป็นการส่วนตัวนะคะหรือว่าโทรเข้ามาหน้าไมค์ในรายการของเราไม่ทันก็สามารถโทรจองคิวได้ค่ะที่เบอร์ 0843618831 ค่ะ 0843618831 อีกเบอร์หนึ่งนะคะ 0894452772 ค่ะ 0894452772 วันนี้ดิฉันฟ้าใสปล้องเกิดและอาจารย์เดีย Healing tarot ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ